คุณกำลังรับชมคนค้นโลกครับ คนค้นโลกคลิปนี้เราจะพาไปไขปริศนาร่างกายมนุษย์ในอวกาศ บทเรียนสำคัญแห่งการสำรวจจักรวาลครับ เมื่อนาซายืนยันแล้วว่านักบินอวกาศ2คนที่เดินทางไปกับ Boeing Starliner จะได้รับกลับอย่างเร็วที่สุดในปีหน้า อะไรคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับร่างกายมนุษย์ หากต้องอยู่ในอวกาศเป็นเวลานาน แผนการเดินทางสู่สถานีอวกาศนานาชาติที่มีระยะเวลา 8 วัน กลับกลายเป็นการเดินทางที่ยาวนานหลายเดือนของซูนี่ วิลเลียมส์ และบุช วินมอร์ เนื่องจากยานอวกาศของบริษัทโบอิ้งประสบปัญหาเกี่ยวกับระบบขับเคลื่อน เนื่องจากมีก๊าซฮีเลียมรั่วไหลเล็กน้อยใน 5 ตัวขับดันจากทั้งหมด 28 ตัว ทางนาซาและโบอิ้งจึงตัดสินใจยืดระยะเวลาการเข้าพักของนักบินอวกาศออกไปเพื่อแก้ปัญหานี้ทว่าก็ดูเหมือนจะไม่มีวิธีใดที่ทำได้บนอวกาศ ทั้งคู่จึงตัดสินใจว่าวิลเลียมส์และวินมอร์จะเดินทางกลับด้วยยานดราก้อนของ SpaceX โดยมีกำหนดการที่เดือนกุมภาพันธ์ปี 2025 ในระหว่างนี้ยาน Starliner จะเดินทางกลับโลกโดยไม่มีลูกเรือช่วงเดือนกันยายน การตัดสินใจให้บุชและซูนี่อยู่บนสถานีอวกาศนานาชาติ และนำ Boeing Starliner กลับบ้านโดยไม่มีลูกเรือนั้น เป็นผลมาจากความใส่ใจด้านความปลอดภัย บินเนลสันผู้บริหารของนาซากล่าว ขณะที่สตีฟ สติชผู้จัดการโครงการลูกเรือพาณิชย์ของนาซากล่าวเสริมว่าเรากำลังจัดการกับปัญหาที่ซับซ้อนมากเกี่ยวกับตัวขับดัน เนื่องจากการคาดเดาประสิทธิภาพของเครื่องขับดันนั้นเป็นเรื่องท้าทาย และการคาดเดาอุณหภูมิที่จะเกิดขึ้นก็เป็นเรื่องท้าทายเช่นกัน ด้วยความไม่แน่นอนทั้งหมดนี้ นาซาจึงเน้นย้ำว่ามีความเสี่ยงมากเกินไป ที่จะพยายามนำวินมอร์และวิลเลียมส์กลับมาสู่โลก จึงจำเป็นต้องยืดระยะเวลาที่ทั้งคู่อยู่ในอวกาศออกไป แต่การอยู่ในสถานที่เช่นสถานีอวกาศนานาชาติจะส่งผลต่อสุขภาพมากเพียงใด โดยเฉพาะกับผู้ที่ไม่ได้เตรียมพร้อมสำหรับการเข้าพักระยะยาว ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์เพิ่งได้ศึกษาร่างกายของนักบินอวกาศที่อยู่มานานกว่า 371 วัน ซึ่งเป็นสถิติของแฟรงค์ รูบิโอผู้ที่เดินทางในอวกาศยาวนานที่สุดในครั้งเดียวของชาวอเมริกันจนถึงปัจจุบัน โดยเป็นสถิติที่ไม่ได้ตั้งใจ เนื่องจากยานอวกาศที่จะต้องนำเขากลับบ้านมีปัญหาน้ำหล่อเย็นรั่วไหล เหตุการณ์นั้นทำให้รูบิโอจำเป็นต้องอยู่ในอวกาศนานเพิ่มขึ้นหลายเดือน โดยรวมแล้วเขาได้โคจรรอบโลกไปทั้งหมด 5,963 รอบ และเป็นระยะทางกว่า 153.3 ล้านกิโลเมตร หลังการเดินทางที่ยาวนานได้สิ้นสุดลง รูบิโอก็กลับสู่โลกอย่างปลอดภัยด้วยยานอวกาศโซยูส MS-23 แม้จะเกิดจากความผิดพลาด แต่การอยู่ในอวกาศหลายเดือนของเขาจะให้ข้อมูลอันมีค่าเกี่ยวกับผลกระทบจากอวกาศ และช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ค้นหาแนวทางที่ปลอดภัย เพื่อสนับสนุนการเดินทางในอนาคตที่มีเป้าหมายไปยังดาวอังคาร รูบิโอจึงกลายเป็นนักบินอวกาศคนแรกที่เข้าร่วมโครงการวิจัย ซึ่งนอกจากต้องคอยรักษาความฟิตแล้ว การบินในอวกาศจะส่งผลต่อร่างกายมนุษย์อย่างไรบ้าง ทางด้านร่างกายภายนอก สถานีอวกาศนานาชาติ เป็นสถานที่ที่แตกต่างไปจากโลกที่เป็นบ้านเกิด มันมีแรงโน้มถ่วงต่ำกว่าอย่างมาก ซึ่งหากไม่มีสิ่งนี้คอยดึงขาของเราให้ยึดติดกับพื้นไว้ มวลกล้ามเนื้อและกระดูกของเราจะเริ่มลดลงอย่างรวดเร็วในอวกาศ โดยกล้ามเนื้อที่ช่วยรักษาท่าทางของเราให้ตั้งตรงอย่างหลัง คอน่องและต้นขาจะได้รับผลกระทบมากที่สุด เนื่องจากเมื่ออยู่ในสภาวะไร้น้ำหนัก กล้ามเนื้อไม่จำเป็นต้องทำงานเพื่อพยุงท่าทางของเราอีกต่อไป รายงานระบุว่าหลังจากผ่านไปเพียง 2 สัปดาห์ มวลกล้ามเนื้ออาจลดลงถึง 20% และหากเป็นภารกิจที่ยาวนานกว่า 3-6 เดือน มวลกล้ามเนื้อก็อาจลดลงมากถึง 30% เช่นเดียวกับโครงกระดูกที่ไม่ได้ทำงาน ก็จะเริ่มสูญเสียแร่ธาตุและความแข็งแรงของมันไป นักบินอวกาศอาจสูญเสียมวลกระดูก 1-2% ต่อเดือนที่ใช้เวลาอยู่ในอวกาศ และอาจมากถึง 10% ภายในช่วงเวลา 6 เดือน ซึ่งอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดกระดูกหัก บนโลกมนุษย์สูงอายุจะสูญเสียมวลกระดูก 0.5-1% ต่อปี นักบินอวกาศมีปฏิกิริยาตอบสนองที่หลากหลายเมื่อพวกเขากลับมายังโลก ดร.ลีกาเบล ผู้ช่วยศาสตราจารย์จากคณะจลนศาสตร์ กล่าวว่าการสูญเสียมวลกระดูกเกิดขึ้นในมนุษย์เมื่อเรามีอายุมากขึ้น ได้รับบาดเจ็บ หรือสถานการณ์ใดๆก็ตามที่เราไม่ได้เคลื่อนไหวร่างกาย เราก็จะสูญเสียมวลกระดูก เพื่อต่อสู้กับปัญหานี้ นักบินอวกาศจะต้องออกกำลังกายอย่างหนักเป็นเวลา 2.5 ชั่วโมงต่อวัน ในขณะที่อยู่บนสถานีอวกาศ นอกจากนี้ก็ยังต้องรับประทานอาหารเสริมเพื่อบำรุงรักษากระดูกให้แข็งแรงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ไม่เพียงเท่านั้น เนื่องจากการอยู่ในอวกาศมีข้อจำกัดมากมาย ซึ่งรวมถึงโภชนาการทางอาหารที่ได้รับด้วยเช่นกัน เมื่อรวมปัจจัยทุกอย่างเข้าด้วยกัน นักวิทยาศาสตร์พบว่านักบินอวกาศจะสูญเสียมวลร่างกายไปราว 7% ตามการศึกษาของสกอตต์ เคลลี่ นักบินอวกาศของนาซาที่อยู่ในสถานีอวกาศนานาชาติเป็นเวลา 340 วัน มาดูเรื่องการมองเห็น แม้จะดูไม่เกี่ยวข้องกันมากนัก แต่แรงโน้มถ่วงกลับส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อระบบการมองเห็นของมนุษย์ เนื่องจากบนโลกแรงดังกล่าวนี้จะช่วยดึงเลือดในร่างกายของเราให้ไหลลงสู่ส่วนล่างขณะที่หัวใจสูบฉีด แต่ในอวกาศแรงโน้มถ่วงจะน้อยลงไปมาก ทำให้เลือดอาจสะสมในศีรษะได้มากกว่าปกติ เหตุการณ์ดังกล่าวอาจเป็นผลให้ของเหลวบางส่วนไปรวมตัวกันที่ด้านหลังของดวงตาและรอบเส้นประสาทตา ก่อเกิดเป็นอาการบวมน้ำและนำไปสู่การมองเห็นที่เปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นความคมชัดที่ลดลง หรือแม้แต่โครงสร้างของดวงตา โดยนักวิทยาศาสตร์ระบุว่าสิ่งนี้อาจเกิดขึ้นได้หลังจากอยู่ในอวกาศนาน 2 สัปดาห์ และจะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามระยะเวลาที่เพิ่มขึ้นแต่โดยส่วนใหญ่แล้วการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวจะกลับคืนสู่สภาพเดิมภายในเวลาประมาณ 1 ปี แต่นักบินอวกาศบางคนก็ได้รับผลกระทบนี้อย่างถาวร โดยผู้เชี่ยวชาญยังไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะสาเหตุใด ในทางเดียวกันการได้รับรังสีคอสมิกจากจักรวาลและอนุภาคพลังงานสูงจากดวงอาทิตย์ก็สามารถสร้างปัญหาอื่นๆได้ เนื่องจากบางคนรายงานว่าพวกเขามีอาการเห็นแสงวาบในดวงตาเมื่อรังสีเหล่านั้นกระทบกับจอประสาทตาและเส้นประสาทตา ทั้งนี้ยังต้องมีการวิจัยเพิ่มเติม ของเหลวในร่างกายจะเคลื่อนตัวที่ศีรษะในสภาวะไร้น้ำหนัก ซึ่งอาจกดทับดวงตาและทำให้เกิดปัญหาด้านการมองเห็นได้ เว็บไซต์ของ NASA ระบุ การกระจายของเหลวในร่างกายจะถูกตรวจสอบอย่างใกล้ชิด เพื่อช่วยประเมินความเชื่อมโยงใดๆกับการเปลี่ยนแปลงของการมองเห็น นอกจากนี้การศึกษาในปี 2014 เกี่ยวกับนักบินอวกาศชาวรัสเซียที่ใช้เวลา 169 วันบนสถานีอวกาศนานาชาติ พบว่ามีการเปลี่ยนแปลงการเชื่อมต่อของเส้นประสาทในส่วนต่างๆของสมองที่เกี่ยวข้องกับการทำงานด้านการเคลื่อนไหว เช่น การทรงตัว การวางแนว รวมถึงการรับรู้การเคลื่อนไหวของตัวเองด้วยเช่นกัน สิ่งเหล่านี้จะต้องถูกศึกษาให้มากขึ้นเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกเรือในอนาคตมาดูเรื่องของภายในร่างกาย นอกจากจะส่งผลต่อร่างกายทางกายภาพแล้ว สภาวะไร้น้ำหนักยังมีผลต่อสิ่งที่อยู่ภายในด้วย งานวิจัยในช่วงหลายปีที่ผ่านมาพบความแตกต่างอย่างชัดเจนขององค์ประกอบและความหลากหลายของจุลินทรีย์ที่ดีต่อร่างกายมนุษย์ บนโลกสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กเหล่านี้ช่วยย่อยอาหารให้กับเรา และส่งผลต่อระดับการอักเสบในร่างกาย รวมถึงมีผลต่อการทำงานของสมองหลังจากที่ได้ตรวจสอบเคลลี่ นักวิทยาศาสตร์พบว่าแบคทีเรียและเชื้อราที่อาศัยอยู่ในลำไส้ของเขา มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากเมื่อเทียบกับก่อนขึ้นไปยังอวกาศ ผลกระทบดังกล่าวถูกคาดการไว้อยู่แล้วเนื่องจากวิถีชีวิตในอวกาศนั้นต่างจากโลกอย่างมากทั้งในด้านการกินอาหารการได้รับรังสีและการใช้น้ำรีไซเคิลรวมถึงกิจกรรมทางกายที่เปลี่ยนไปและผู้คนรอบข้างที่อาจสามารถส่งต่อแบคทีเรียได้ในพื้นที่แบบปิดเช่นสถานีอวกาศนานาชาติแต่ผลกระทบที่น่าตกใจที่สุดดูเหมือนจะเป็นความเปลี่ยนแปลงในระดับ DNA นักวิทยาศาสตร์พบว่าบริเวณส่วนปลาย DNA ที่เรียกว่าเทโลเมียร์นั้นไม่เหมือนเดิมเมื่ออยู่ในอวกาศเป็นระยะเวลานานซึ่งเชื่อกันว่ามันเป็นส่วนที่คอยป้องกันไม่ให้ยีนของเราได้รับความเสียหายสิ่งที่น่าตกใจที่สุดก็คือการค้นพบว่าเทโลเมียร์ยาวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในระหว่างการอยู่ในอวกาศซูซานเบลลีศาสตราจารย์ด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพรังสีวิทยาจากมหาวิทยาลัยแห่งรัฐโคโลราโดกล่าวและสิ่งที่คาดไม่ถึงอีกอย่างหนึ่งก็คือความยาวของเทโลเมียร์จะสั้นลงอย่างรวดเร็วเมื่อกลับมาถึงพื้นโลกสำหรับลูกเรือทุกคนยังไม่ชัดเจนว่าสิ่งนี้จะมีผลอย่างไรต่อร่างกายแต่เชื่อกันว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนี้อาจเป็นเพราะรังสีในอวกาศไปมีผลต่อการแสดงออกของยีนทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปรวมถึงระบบภูมิคุ้มกันด้วยเช่นกันโดยในงานวิจัยปี 2021 ชี้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงในโปรตีน 18 ชนิดที่เกี่ยวข้องกับภูมิคุ้มกัน การแก่ชรา และการเจริญเติบโตของกล้ามเนื้อ ไม่ใช่แค่อวกาศแต่รวมถึงโลกด้วยเช่นกัน การเรียนรู้ด้านสุขภาพและสรีรวิทยาของมนุษย์ในอวกาศสามารถให้ประโยชน์มากมายต่อชีวิตบนโลก ไม่ว่าจะเป็นด้านการแพทย์ที่ก้าวหน้าขึ้น หรือเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับอาหาร สิ่งแวดล้อม และน้ำที่สะอาด อย่างไรก็ตามยังคงมีคำถามอีกมากมายที่ยังไม่มีคำตอบเกี่ยวกับผลกระทบจากการอยู่ในอวกาศเป็นระยะเวลานาน เนื่องจากเราทุกคนต่างวิวัฒนาการมาเพื่ออาศัยอยู่บนดาวเคราะห์แห่งนี้มานานนับล้านปี ดังนั้นการอยู่ในอวกาศจึงเป็นเรื่องใหม่สำหรับสปีชีส์โฮโมเซเปียนส์ในภารกิจอาร์เทมิสที่จะโคจรรอบดวงจันทร์ในอนาคตจะมีการรวบรวมข้อมูลมากขึ้นในระหว่างการดำเนินงานรวมถึงภารกิจระยะยาวที่ไปยังดาวอังคารนักบินอวกาศจะได้รับประโยชน์จากการวิจัยหลายปีที่จะทำให้พวกเขาไม่เพียงแต่เอาชีวิตรอดได้เท่านั้นแต่ยังเจริญรุ่งเรืองในภารกิจอวกาศของพวกเขาอีกด้วยนาซากล่าวนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ขอบคุณการสืบค้นและเรียบเรียงโดยวิทิตบรมพิชัยชาติกุลและขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ ngthai.com อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดสารคดีดีๆแบบนี้ครับ